สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่บอลในศึกคาราบาวครับ วันนี้หยิบยกขึ้นมา 2 คู่นะครับ เป็นทางเปรสตันพบกับ ลิเวอร์พูลและอีกคู่หนึ่งจะเป็นทางฝั่งของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลา 01:45 นะครับ เวลาเดียวกัน มาดูผลงานนัดล่าสุดนะครับ ของทั้ง 2 ทีมเป็นทางฝั่งของเปรสตันก่อนครับ ล่าสุดนะครับ ชนะเชลแนมมา 4-1 ชนะมอร์แคมมา 4-2 และชนะแมนฟิลด์ไป 3-0 นะครับ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ชนะนอริชมา 3-0 เสมออาร์เซนอลมา 0-0 และชนะลินคอล์นมา 7-2 นะครับ เป็นฟอร์มนัดล่าสุดของทางรายการลีกคาราบาวครับนี่นะครับผมของทั้ง 2 ทีม ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนะครับ เป็นทางเปรสตันนะครับ ผมเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลเชื่อว่านะครับกุนซือใหญ่นะครับอย่างแฟรงกี้แมคอวอยนะครับเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับแบล็กพูลมา 2-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้งานอลันบาว แดนกลางวัย 26 ปีนะที่ยังติดโทษแบนอยู่เช่นเดียวกับเชฟฟานเดอร์เบิร์กนะครับ แนวรับตัวยืมมาครับที่ติดเงื่อนไขห้ามลงพบกับต้นสังกัดนะครับ ส่วนพวกคอนเนอร์วิกแฮมนะครับแม็กทิวโอเวอร์กุนเต้นะครับ แล้วก็อีซี่บาวนะครับ และเซตอีแวน ยังเป็นรายชื่อที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่คาดว่านะครับแม็กอวอยนะครับ เตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีนะครับ อิมิดลิสยาคอบเซนนะครับยืนหน้าเป้าคอยล่าตาข่ายนะครับในแมตช์นี้ ในส่วนของทางลิเวอร์พูลผู้มาเยือนนะครับ กุนซือใหญ่อย่างเจเกนคล็อปครับเพิ่งจะบุกถล่มเอาชนะปีศาจแดงแมนยูมาได้ 5-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับ แต่ยังไม่มีนาบี้เกอิต้านะครับและเจมส์มิลเนอร์2แดนกลางที่ยังบาดเจ็บอยู่จากเกมล่าสุดจากแมตช์ดังกล่าวนะครับสมทบกับฟาบินโยฮาวิเอเลียสและเดโกอันคันตาร่านะครับ3ตัวเจ็บหน้าเดิมนะครับยังไม่หายดีนะคาดว่าคล็อปนะครับผม เตรียม rotation ในระบบ 4-3-3 โดยจะมีนะครับผมทาคุมิมินามิโนะจะเป็นดีบอร์ดโอริกี้กับซาดิโอมาเน่ครับ เป็น3ประสานแนวรุก คอยล่าสกอร์ในแมตช์นี้ เดี๋ยวเรามาดูความน่าจะเป็นนะครับ ของทั้ง2ทีม เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของทัศนคตินะครับเทียบจากรายชื่อชั้นของทีมแล้ว ยังไงทีมเยือนลิเวอร์พูลนะก็ดูเหนือกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ และต้องบอกเลยว่ากองกำลังเสริมของหงแดงชุดนี้ดูดีไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นทาคุมิมินามิโนะอเล็กออกเลเชมเบอร์เลนนะครับ อาจจะเป็น คอนสแตนตินอสซิมิกานะครับหรือจะเป็นซาดิโอมาเน่ ที่เกมล่าสุดมีชื่อลงเล่นแค่สำรองนะก็มีสิทธิ์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงฉะนั้นนะครับบอกเลยว่ามาตรฐานสูงกว่าเจ้าบ้านอย่างเปรสตัน เยอะอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของทางเปสตันนะครับผมประกอบกับฟอร์มการเล่น 6 นัดล่าสุดนะครับ ชนะมาเพียงแค่นัดเดียวนะครับมีเสมอ 3 และแพ้ไป 2 นี่ขนาดบอลลีกนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับยังฟอร์มแผ่วขนาดนี้การเผชิญหน้ากับสโมสรระดับพรีเมียร์ลีกนะครับสงสัยว่า เกมนี้ไม่น่าจะรอดนะสำหรับเปสตันเพราะฉะนั้นนะผมดูจากภาพรวมนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบู๊ล้างเลือดอย่างแน่นอนนะครับในแมตช์นี้ และเป็นอีกทางคู่หนึ่งนะผมที่หยิบยกขึ้นมานะครับเป็นทางเวสต์แฮมนะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สถิติ นัดล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนะเป็นทางเวสต์แฮมก่อนนะครับผมล่าสุดก็ชนะแมนยูมา 1-0 แพ้กับเอเวอร์ตันไป 4-1 แล้วก็ชนะเฮาซิตี้ไป 5-1 นะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะวีคอมมา 6-1 ชนะสเปอร์มา 1-0 แล้วก็ชนะแมนยูไป 2-0 นะครับ เป็นรายการ นัดล่าสุดของในลีกนี้นะครับในรายการคาราบาวคัพนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเวสต์แฮมนะครับเดวิดมอยนะครับเพิ่งจะเปิดรังชนะสเปอร์ไป 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ความพร้อมของทีมวันนี้นะน่าจะยังไม่มีอเล็กเขานะครับที่มีปัญหา ตรวจพบเชื้อโควิด -19 นะครับ และอยู่ในขั้นตอนของการเร่งฟื้นฟูร่างกาย เช่นเดียวกับทางวลาดิเมียร์ คูฟานะครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยคาดว่าเดวิดมอยนะครับเตรียมวางหมาก